กูเหนื่อยนะโอ้ยมึงอะ
ใครอย่าทำแม่ค้าโมโหนะคะดูมีดเขาค่ะ
นอนเจาะปาก
คมขนาดไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับหวาค่ะ
เมย์ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ พวกเราตามล่าหาของเด็ดของอร่อยของกินเพราะว่าพวกเรามันสายกินอยู่แล้ว
ของกินของอร่อยใช่ สายกินใช่พี่หวา
อันนี้กินจุกจิบอันนี้กิน
กินจุก
กินเกินจุ
กินจุกจุกค่ะพี่หวา
วันนี้อยากจะแบบ healthy อยากจะหาผลไม้นะคะ มาดูว่าในตลาดไชยทิศเนี่ยมีผลไม้อะไรขายบ้าง
ได้ค่ะแต่ว่าเมย์อยากกินทุเรียนพี่หวาแต่ไม่รู้ว่าหน้าเนี้ย
มันมีทุเรียนเหรอ
มันไม่โอ้อยากกินทุเรียนเพราะเราใส่
หน้าปกติทุเรียนเขาออกหน้าไหนหน้าร้อนปะอ่ะ
หน้าร้อนหน้าร้อนแต่ตอนนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
อ๋อ
ทุกที่ส่วนใหญ่จะไม่มีพี่หวาแต่เรามาดูที่นี่ดีกว่า
โอเค พี่รู้เพราะว่าที่ตลาดไชยทิศมีร้านทุเรียนตลอดทั้งปีเขาเขาบอกว่าที่ไหนไม่มีขายที่นี่มีอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะคะ
จริงเหรอพี่หวา ตลอดทั้งปีเลย ได้เลยค่ะ
พาเพื่อนๆไปดูด้วยนะคะ
เผื่อใครอยากจะกินทุเรียนหน้านี้เนาะ
ใช่บางคนบอกว่าทุเรียนต้องกินเฉพาะหน้าหรือเปล่านะคะ
หน้าร้อนใช่แต่ว่าที่นี่ไม่ต้องเลย
ที่นี่มีค่ะนี่เลยมาถึงแล้วนะคะ
ทุเรียนเกรดพรีเมียม
เนื้อดีไทยแลนด์นะคะเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะพี่
คร
ะ
เป็นพี่เจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ับ ครับ
อ่ะหนูอยากรู้อยากถามเป็นความรู้แล้วกัน ถ้าเกิดอยากจะกินทุเรียนมันมีวิธีการเลือกยังไง เคยเห็นแต่พ่อค้าเขาเคาะป๊อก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 
เคาะเคาะเอาไม้เคาะเนาะ
ออกไม้เคาะนี่เลยครับนี่เลย
ใช่ อ่ะ
อ๋อ
ครับลองเคาะดูได้เลยครับ
ไม่พอเคาะแล้วแล้วมันจะต้องเป็นเสียงยังไงคะ
มันมันบอกมันบอกบอกอะไรเอ่ย
หรือมันเป็นความรู้สึกของเรา
อ๋อ
อ่านี่ป๊อกป๊อก
มันมันต้องมีเสียงแบบแน่นๆน่ะนะถ้าถ้าเสียงมันแน่นเนี่ยหมายความว่ามันยังดิบอยู่ครับเสียงมันยังแน่น
อ๋อ อ
อ๋อืถ้าแน่นๆ
ม
เป๊กเป๊กเป๊ก
คือดิบอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าสุกแล้วกำลังกินเสียงมันจะเป็นแบบไหนคะ
สุกกำลังกินแหละครับถ้าสุกกำลังกินเนี่ยเสียงมันจะออกมาหลวมนิดนึง
ใช่ อ๋อหนูขอลองได้ไหม
จากที่ว่าเป๊กเป๊กมันก็กลายมาเป็น
อ่ะลอง
พี่หวา
ป๊อกป๊อกประมาณ
เลยค่ะลอง
ไม่อยากลอง
เนี้ยฮะ
อย่างนี้อย่างนี้คือดิบ
อ่ายังแน่นอยู่อันนี้ยังแน่นอยู่
อย่างเงี้ยคือดิบอยู่เพราะว่าเสียงมันแน่น
ใช่ใช่
นะ ถ้าลองลูกนี้ นี่ก็แน่น
เป็นไงครับ ยังแน่นอยู่ใช่ไหมครับ
นี่ก็แน่น หรือหนูฟังไม่ออกมีอยู่สองอย่างเนี่ยแหละค่ะ แน่นกับหนูฟังไม่ออก
แน่น
แน่นเนี่ย
อ่ะต้องให้
อันนี้
ต้องให้
พ่อค้าตัวจริง
อันเนี้ย อันนี้
ต้องให้มือ
ต้องให้พ่อค้าตัวจริง
ครับอันนี้
โปร
อันนี้แน่นนะ
แน่นไหมคะ
อ๋ออันนี้กรอบนอกนุ่มในแล้วครับ
หลวม อุ้ยกรอบนอกนุ่มในแล้วลูกนี้
เอ้ยฟังฟังเสียงดูครับเนี่ย เห็นไหมเสียงมันจะออกป๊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 อก
อืมจะแตกต่างจากลูกแรก ที่หนูเคาะอืม
อ่า เนี่ยเป๊ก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 
อันนี้ยังดิบอยู่
อ่าใช่ยังดิ
เขาฟังเสียงนะไม่ได้เป็นความรู้สึก
เพราะว่าพ่อค้าเขาจะรู้พี่หวาใช
แต่ถ้าจะให้แน่ก็ต้องยกขึ้นมาไว้บนมือ
่
อืม
แล้วเราไล่เคาะเอาทีละภู
อืม
อ๋อจะชัวร์กว่าใช่ไหมคะ
แบบนี้เลย ใช่ อย่างนี้จะชัวร์กว่า อย่างลูกอย่างอย่างลูกนี้แหละกรอบนอกนุ่มในเลยครับ
วิธีการดูทุเรียน อันนี้กรอบนอกนุ่มในเลย
รับเลยไหมครับ รับเลยไหมครับ
เรากินแบบไหนเรากินแบบไหน
อืม เมย์ชอบกรอบนอกนุ่มใน
อ่าอันนี้เลยลูกนี้เลย
โอเค
ใช่
ภูใหญ่ๆ
แล้วเดี๋ยวเราเราเรามาดูเนื้อกัน
เดี๋ยวให้พ่อค้าเลือกให้เลยดีกว่าค่ะ
เอาลูกนี้เลยเนี่ย
ใช่
ค่ะ
ลูกนี้
อ่า
กำลังดีกำลังกินเลยเนาะ
เสียง เสียงกำลังดีนะครับ
กำลังกินเลยนะคะกรอบนอกนุ่มในแน่ๆนะคะ
แน่นอน
โอเคค่ะ
ไป
รับประกันเลยครับ
จัดไปรับประกันเลยนะคะ
เนื้อดีไทยแลนด์
เนื้อดีไทยแลนด์นะคะ
อ่ะ กว้างๆเลย อ้าวใครจะกินมีกระดาษรองมือนะครับกินอ่าทดสอบลองกินดูได้เลย
นี่ตืด อุ้ยได้ค่ะได้ได้
เห็นไหมกรอบนอกนุ่มในไหม
ค่ะเหลืออย่างเดียวคือตอนนี้ความชัวร์คือเข้าปากหนู โอเคตอนนี้นิ้วผ่านแล้วค่ะ โอ้ยได้แล้วนะคะทุเรียน
โอ้โห ใหญ่มากเลยอ่ะ
จริงๆค่ะตะลึง
เห็นความสวยของเนื้อไหมครับ
เห็นความสวยของเนื้อทุเรียนค่ะเห็นเลยค่ะ
ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
เนื้อสวยชิมเลยนะคะขออนุญาต
ชิมโชว์เลยได้ไหมคะ
เอาเลยนะคะ นี่นะคะ อือหือ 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 แล้วเม็ดลีบเม็ดเล็กทุเรียนที่ดีคือต้องเม็ดลีบและเม็ดเล็กเพราะว่าเนื้อมันจะเยอะ
ไม่ต้องรอหน้าทุเรียนนะคะมีตลอดทั้งปีเลยนะคะ
นี่เลย อืม
แล้วก็มีหลากหลายราคาด้วยนะคะอันนี้เริ่มต้นกิโลละเท่าไหร่คะพี่จ๋า โลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ กินแบบเหมาทั้งลูกไม่หมดนะคะก็สามารถมาซื้อเป็นภูๆแบบนี้ได้มีหลายขนาดด้วยนะคะ
อืม คัดมาใช่ไหม ใครอย่าทำแม่ค้าโมโหนะคะดูมีดเขาค่ะ
หนอนจอดต่อ
คมขนาดไหน เนื้อเขาแน่นจริงๆลูกคือภูใหญ่มาก
เป็นไงสมใจยัง
สมใจแล้วพี่หวาคือตอนแรกอะไม่คิดว่าจะมีเพราะว่าถ้าทุเรียนอะคือหน้าร้อนแต่เนี่ยมันจะหน้าหนาวแล้วไงไม่คิดว่าที่นี่
ผลไม้ ใช่ ก็ มีตลอดทั้งปีนะคะพี่หวารับประกัน
ใช่
confirm คือใครอยากกินทุเรียนนะคะนึกอยากเมื่อไหร่ก็มาได้เลยที่ตลาดไชยทิศนะคะ
ใช่ค่ะเพราะเขามีตลอดทั้งปี
วันนี้พวกเราก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งลูกใหญ่ๆกันเลยนะคะ
ใช่ภูโตๆเลยสมใจเลย
ใช่ เมฟาดไปแล้วชิมไปแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ
เนื้อดีมากค่ะ
ใครเป็นสายทุเรียนก็พลาดไม่ได้เลย
ใช่
นะคะได้ยังคะพี่ของหนูอ่
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ยังโอเค
า
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มีลูกหนึ่งย่อยออกมาได้ถุงเบ้อเร่อเลยนะ
นี่ด้วย
อันนี้ด้วยนะ
เพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
มีถุงเล็กถุงน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือได้ตามต้องการจริงๆใช่ไหมเมื่อกี้ที่ที่เราเคาะๆกันนะคะว่าอยากจะกรอบนอกนุ่มในอ่าก็
ใช่ นุ่มในใช่ถือว่าจะแบบว่าอยากได้เนื้อแบบไหน
ชิมแล้วได้แบบนี้จริงๆ บอกพี่เขาได้เลยนะคะ
บอกพี่เขาได้เลยพี่เขาคัดสรรให้
สำหรับร้านเนื้อดีไทยแลนด์เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะพี่
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ
สิบเอ็ดโมงเช้านะคะจนถึง
ครับผมสิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับสองทุ่มนะครับ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มเลยนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ตลาดไชยทิศเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะ
นะครับ ครับผม
ทุกวันไหมคะคุณพี่
เปิดเปิดทุกวันครับ เปิดทุกวันครับ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
เปิดทุกวัน
ครับตลอด
เลย
ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
ฤดูกาลเลยครับ
ตลอดฤดูกาลด้วย
ครับผม
มีขายตลอดทั้งปีไว้ใจได้เลยมาที่ตลาดไชยทิศได้กินทุเรียนแน่นอนนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ มีทุกอย่าง เหมือนเดิมเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณทุกท่านที่มา
ค่ะ
ะ
อุดหนุนนะครับ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะน้ำดื่มตาไชยทิศค่ะสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะสามารถสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะก็สามารถสอบถามที่ ซี ที Supermarket สาขาตลาดไชยทิศได้เลยเขาเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสอบถามกันได้เลยนะคะ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ค่ะ ค่ะ
มีหลายไซส์หลายขนาดด้วยมีขวดจิ๋วอย่างนี้นะคะอันนี้ขวดกลางแล้วก็มีขวดใหญ่ด้วยนะคะ
มีให้เลือกไซส์ด้วย
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปจัดการกับ
จัดการกับทุเรียนก่อน
ผลไม้ก่อนนะคะ
เราช่วง diet เรา
ผลไม้ใช่เราไดเอทกันนะคะ
diet เรา diet เราทานผลไม้
ถ้าใครเห็นคลิปนี้ไหมโดนโดนด่าแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะจะพาไปกินของเด็ดของอร่อยร้านไหนต่อนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะวันนี้บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย